พาสาวๆมาเดท นี้ลูกพาแม่มาเดท <laughs> นี่คืออะไรปูนั่ง
ปู
พาแม่ออกเดท นั่งวิว ชมวิว ร่มรื่นดีค่ะ ร่มรื่น สะอาดสะอ้าน สมเด็จ พระศรีนครินทร์ ร่มรื่น เย็นๆมีคนมาวิ่งนะ ออกกำลังกาย คนมาวิ่งอยู่ กินข้าวลูก ปิกนิกค่ะ ปิกนิก ข้าวกล่อง ซื้อข้าวกล่องมา ปิกนิกกัน หมูมันจะฟูไหม กลัวมันฟู นั่น ไหนดูหน้าตาข้าวกล่องนี้น่ากินไหม ว้าว เอียงไปเลย น่ากินมากเลย กล่องอันนี้เอียง กินมากมาก เดี๋ยวไม่แน่ก็เทใส่กล่อง น่ากินมากเลย กล่องเท่าไหร่ไม่รู้นะ
กล่องละ 25
ไม่ได้
กล่องละ 30
ไม่ได้ ไข่ด้วย
อ้าว ก็นี่ไงกะเพรา 20 ไข่ 10 บาท
หมด หมดนี่100 220น้ำด้วย
120
โอ้ยน่ากิน
10 10 อันนี้
ส้มตำมา60
6 7 8
ข้าวสามกล่อง
กล่องละ 30 รวมไข่ด้วย กล่อง 25
45เกินไม่ต่ำกว่า45น่ากินไหมคะ กินเลยลูกคนละกล่อง สวยอยู่แล้วค่ะ กินเผื่อนะคะ มากล่องนี้ กินเผื่อนะคะ น่ากินมาก